เวียร์ ศุกลวัฒน์ตรวจกิจการส่วนตัวที่จังหวัดพังงา ช่วงนี้กระแสข่าวพระเอกหล่อเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์รวยเข้าขั้นไฮโซกำลังเป็นกระแสถูกพูดถึงในโลกโซเชียล ชาวเน็ตมีการแชร์ต่อภาพกิจการส่วนตัวของหนุ่มเวียร์กันยกใหญ่ว่ามีอะไรบ้าง แถมยังมีการคาดการณ์ไปอีกว่าตอนนี้เฮียเวียร์ของน้องเบลล่าน่าจะรวยระดับหลายร้อยล้าน เข้าขั้นไฮโซหนุ่มไปแล้ว ล่าสุดดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะขยี้กระแสนี้กับเขาด้วย โดยลงไอจีเช็คอินโรงแรมหรูที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา พร้อมแคปชั่นที่ทำเอาชาวเน็ตแห่สงสัยกันใหญ่ว่า หรือโรงแรมนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจการของหนุ่มเวียร์ด้วย โดยหนุ่มเวียร์บอกว่า GM แวะมาดูกิจการสักหน่อย ปกตินายหัวอยู่แต่เกาะรังนก สวย ธรรมชาติ สงบ และปลอดภัย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มเวียร์แค่ปล่อยมุกเอาฮาหรือว่าเรื่องจริง แต่ที่แน่ๆ คอมเมนต์จากชาวเน็ตมาเพียบทันที ซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับกิจการของเฮียเวียร์นั้นก็น่าจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นกิจการฟิตเนส ร้านอาหาร หรือรถมอเตอร์ไซค์ หรือที่ดินที่เจ้าตัวนั้นได้ซื้อเก็บเอาไว้ เรียกได้ว่ารวยเข้าขั้นไฮโซเลยล่ะค่ะสำหรับกิจการขายรถมอเตอร์ไซค์นำเข้ายี่ห้อ Triumph ย้อนไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ยี่ห้อนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในประเทศอังกฤษ โดยเจ้าตัวนั้นร่วมหุ้นกับเพื่อนในวงการบันเทิง ทุ่มงบไปกว่า 30 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มเวียร์นั้นเป็นประธานบริหารสาขารังสิต ซึ่งเมื่อปลายปี 2563 เจ้าตัวนั้นได้ขยายพื้นที่ และใช้เงินไปกว่า 30 ล้านบาทอีกเช่นเคย ซึ่งมีการยกระดับตัวโชว์รูมบนเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ครึ่ง ซึ่งหนุ่มเวียร์กล่าวว่า จริงๆ แล้วผมเป็นหุ้นส่วนกันมาได้สักพักแล้ว กับพี่ดอมเหตระกูล เป็นตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ Triumph เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ซึ่งผมคิดจะร่วมกิจการนี้ตั้งนานแล้ว เขาชวนให้เราเปิดที่จังหวัดขอนแก่น แต่ยังยุ่งๆอยู่ พอสักพักเริ่มมีเวลาเลยลองมาคุยกันใหม่ แล้วก็คุยกับเพื่อนในแก๊งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกัน และเพื่อนนอกวงการอีก 2-3 คน ที่ร่วมลงทุนด้วยกัน ก็เลยตัดสินใจเปิดสาขาที่รังสิต น่าจะ grand opening ประมาณช่วงเดือนมกราคมปีหน้าสำหรับการลงทุนก็เยอะแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเราต้องซื้อมอเตอร์ไซค์มาโชว์ที่ร้าน แต่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ มันเป็นกิจการที่กำลังโต และมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้บูดไม่ได้เน่า เพราะสามารถเก็บไว้ได้ ก็ลงทุนไปประมาณ 10 ล้านครับ คือกิจการนี้เราก็มีความคาดหวังนะครับ เพราะมันเป็นกิจการที่เกิดจากความชอบของเรา และผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ดี เพราะมันก็เจริญเติบโตได้เยอะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไซส์ใหญ่ภายใน 2-4 ปี ก็มีความเป็นไปได้ที่ผมจะขยายสาขา แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีครับ เรียกว่ามีกิจการหลายแนวจริงๆ และอีกไม่นาน เราอาจจะได้เห็นเขาในฐานะผู้จัดละครด้วยก็ได้ นอกจากนี้ยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าได้ซื้อที่ดินในต่างจังหวัดไว้หลายแปลง เพื่อทำกิจการหอพักสำหรับนักศึกษา เพราะได้ที่ดินในเขตจังหวัดที่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆตั้งอยู่ งานนี้ก็ต้องรอดูว่าหนุ่มเวียร์นั้นจะผันตัวไปทำอสังหาริมทรัพย์ตอนไหน หรือทำแบบเงียบๆแล้วก็ไม่รู้ และยังมีกิจการเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง ที่ให้คุณพ่อดูแลให้อีก แบบนี้ไม่เรียกว่ารวย ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไง ทั้งหล่อทั้งขยันมีงานละคร งานอีเวนต์ กิจการ แถมเจ้าตัวเป็นคนง่ายๆติดดิน ไม่ฟุ้งเฟ้อแบบนี้ เข้าขั้นเศรษฐีร้อยล้านแน่นอนค่ะ